สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ TopSpeed นะครับร้านแต่งรถนะครับสำหรับคนที่ชอบแปลงหน้ารถนะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ วันนี้นะครับที่เข้ามาทำนะครับก็จะมีเป็น yarisAtiv นะครับเป็นตัว สองพันสิบแปด นะครับ แต่คันนี้นะครับมีความพิเศษก็คือเขาแปลงไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ว่ามันยังมันยังไม่ครบองค์ประกอบนะครับผม นี่เลยครับ ถ้าอยากจะให้ครบครบจบจบนี่ครับ กันชนหน้าครับสวยๆเลยครับ ลูกค้านะครับ บอกว่าอยากได้เป็น จี อาร์ นะครับ ก็ได้เลยครับแบบใส่ความเป็น จี อาร์ สปอร์ตเข้าไป แล้วก็โลโก้แดงครับ เพื่อสอดรับความเป็นสปอร์ตนะครับ ให้เข้ากับโลโก้ จี อาร์ นะครับผมนะครับ สวยๆเลยครับ โลโก้แดงฉ่ำๆเป็นโลโก้แก้วนะครับ กระจังหน้านะครับ ตรงรุ่นนะครับ คิ้วตรงรุ่นเลยครับ แล้วก็กันชน ชุดกันชนตรงรุ่นหมดเลยนะครับ และมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเสริมด้วยลิ้นหน้าซิ่งนะครับ เป็นสเกิร์ตคาร์บอนนะครับผมคาร์บอน Kevlar นะครับ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ไม่ใช่คาร์บอนแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเมื่อใส่เสร็จนะครับ จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงครับ จะหล่อแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยก็หน้าตาประมาณนี้เลยครับผม โอ้โห สวยๆเลยครับ โลโก้แดงนี่เข้ากับสีขาวตัดดำนี่อย่างสวยเลยครับ โห เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่สนใจแปลงหน้าได้อย่างดีเลยครับ ทุกอย่างนะครับจะเป็นตรงรุ่นหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับ คิ้วกระจังหน้านะครับ เอ่อ สเกิร์ตก็ตรงรุ่นนะครับ ทุกอย่างครับ เราสามารถใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยประมาณสักไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับผม คันนี้เรียกได้ว่าดุมากครับ ขับบนท้องถนนนี่อย่างเด่นเลยครับ โดยเฉพาะโลโก้หน้าครับกับตา จี อาร์ ครับ สวยๆเลยครับ โลโก้หน้านี่ฉ่ำๆครับ เงาเงา นะครับ เข้ารับกับ คำว่า จี อาร์ นะครับ ตัวอักษร จี อาร์ เป็นสีแดงตัดดำนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าตัดกันสุดๆครับ ไปชมภาพสวยๆกันครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครสนใจแปลงหน้านะครับ สนใจเปลี่ยนไฟ อัปเกรดไฟ แปลงหน้ารถนะครับ หรือสนใจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ทักเข้ามาปรึกษากับทางผมได้นะครับ ทาง TopSpeed ยินดีให้คำปรึกษาทุกคำปรึกษาครับผม จะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ จะตัดสินใจทำกับผมไม่เป็นไรมาปรึกษาได้ครับ ยังไงสำหรับวันนี้ไปชมภาพสวยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ